ก็ วิรพลศรีสุวรรณกุลนะครับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายคอมพิวเตอร์ ของบมจ.เสนาดีเวลลอปเมนต์ นะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็เคยได้ใช้งาน ในส่วนของ Jigsaw Office นะฮะก็จะมีในส่วนของ CMS ก็ดี PM ก็ดี นะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆพวก Project Timeline Task Management อะไรต่างๆเท่าที่ผ่านมาก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็ เราจะใช้เป็น collaborate ในองค์กรนะครับก็คือพวกติดต่องานนะครับส่ง PM Message แล้วก็เรื่องข่าวประชาสัมพันธ์ นะครับและการ พวก IS Feed ก็ ก่อนที่จะมี Jigsaw เราก็จะ ตัว เป็นเอกสาร paper ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น memo ขออนุมัติหรือเรื่องของการทำเรื่อง budget อะไรต่างๆ คือส่วนหนึ่งใน PM Message เนี่ย ค่อนข้างที่จะ provide ในส่วนของ security ได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นระบบที่อยู่หลังบ้านนะครับแต่การส่ง อีเมลก็ดีหรือ SMTP protocol อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยเราต้องมีการ set up หนึ่งแล้วก็เรื่องของ ตัว user เองเนี่ยต้องมานั่ง add พวก contact อะไรต่างๆบางทีทำให้ สิ่งตรงนั้นน่ะเกิดทำให้ user ไม่อยากใช้งานขึ้นมาเราจะ ใช้ประโยชน์ในส่วนของการติดต่อระหว่างภายในออฟฟิศกับทางด้านโครงการนะครับเพื่อที่จะให้การติดตามงานก็ดีหรืออะไรเนี่ย ผิดพลาดน้อยลงนะลดเรื่องการเดินเอกสารอะไรต่างๆ